าวสรัญญาพิมพ์แดงม5/3เลขที่36ค่ะ ประเมินเศรษฐกิจประเทศจีน ปี 2567 นะคะ คาดว่าจะขยายตัว 4.3% ในปี 2567 ชะลอตัวลงจาก 4.9% ในปี 2566 ตามการชะลอตัวของการลงทุนภายในประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่ยังเผชิญกับข้อจำกัดจากปัญหาขาดสภาพคล่อง และภาระหนี้สินที่ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง สะท้อนจากยอดการขอสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยที่ปรับลดลงในขณะที่ภาคการผลิตและการส่งออกยังมีแนวโน้มที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการกีดกันทางการค้าของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ที่ยังคงมีเพิ่มเติม ส่งผลให้ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคอุตสาหกรรมในเดือนตุลาคมปี 2566 ลดลงไปอยู่ที่ 49.5 ต่ำสุดในรอบ 3 เดือน เช่นเดียวกับมูลค่าการส่งออกสินค้าในเดือนตุลาคมปี 2566 ลดลง 7.9% ซึ่งเป็นการลดลงต่อเนื่องกันเป็นเวลา ถึงเดือนที่ 6 นะคะ และ ปริมาณสินค้าคงคลังภาคอุตสาหกรรมยังคงอยู่ในระดับที่สูง ขณะที่การใช้จ่ายภายในประเทศยังมีแนวโน้มชะลอตัวลง สอดคล้องกับแรงกดดันด้านเงินฝืด โดยอัตราเงินเฟ้อในเดือนตุลาคมปี 2566 อยู่ที่ -0.2% นอกจากนี้เศรษฐกิจจีนยังเผชิญกับภาวะหนี้สินที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง ทั้งภาครัฐและภาคธุรกิจ ซึ่งจะเป็นข้อจำกัดต่อการขยายตัวของการลงทุนทั้งภาครัฐและภาคเอกชน อย่างไรก็ดีเศรษฐกิจจีนมีแนวโน้มได้รับแรงสนับสนุนจากการดำเนินนโยบายทางการคลัง เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการออกพันธบัตร รัฐบาลเพิ่มเติมสำหรับโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นของนักลงทุนและลดความเสี่ยงด้านหนี้สินของรัฐบาลท้องถิ่น ควบคู่ไปกับการดำเนินการ มาตรการทางการเงินเพื่อสนับสนุนการขยายตัวของเศรษฐกิจค่ะ แม้ว่าข้อมูลล่าสุดจะแสดงให้เห็นถึงสัญญาณการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์บางคนกล่าวว่าจำเป็นต้องมีการสนับสนุนนโยบายเพิ่มเติมสำหรับภาคอสังหาริมทรัพย์ที่กำลังซบเซา ซึ่งภาคส่วนดังกล่าวคิดเป็นประมาณ1ใน4ของเศรษฐกิจจีน พร้อมกันนี้นักเศรษฐศาสตร์เกือบทั้งหมดต่างพากันปรับลดแนวโน้มการเติบโตในปี 2567 เป็น 4.5% และ 4.3% ในปี 2568 ขณะที่การขยายตัวในไตรมาสนี้คาดว่าจะเติบโตเพียง 4.2% หลังเติบโต 6.3% ในไตรมาสก่อน และลดลงเหลือเพียง 3.9% ในไตรมาสแรกของปี 2567 ค่ะ